ตลอดเลย
รอทุกวัน
รอทุกวัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังรออยู่ใช่ไหมคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะจ๋า
รักตลอด
ต้องบอกเลยค่ะว่ามาประจำการที่เสียงอีสานแล้วขอให้พี่ให้น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซึ่ง เสียงอีสานคุณแม่นกน้อยนี่ตอนนี้เพิ่น อายุเริ่มหลายแล้วอยากให้ลูกให้หลานมั่นคงอยากให้ลูกให้หลานแข็งแรงอยากให้เสียงอีสาน อยู่กับพี่กับน้องมอบความสุขให้แบบนี้ สร้างศิลปินขึ้นมาใหม่บอสิเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานทั้ง น้องพิซซ่า น้องไดมอนด์แล้วก็ทีมทั้ง ทีมบ้านตอง5 0.5 ฟีนิกซ์นะคะทั้งหมดพวกเรารวมพลังกันสิมอบความสุขให้กับพี่กับน้องเพราะฉะนั้นมื้อนี้ จ๋ายังไม่เยอะ <laughs> ยังได้อีกนะคะยังได้อีกนะคะ